สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญเรศ ดอกละมุด วันนี้จะมาประมวลผ่านคลิปในคลิปที่ 1 นะคะ หน้าที่ 1 ถึงหน้า 45 หนังสือ How to Inspire Students การสอนทักษะชีวิตผู้เรียนเล่ม 3 ค่ะ ในหนังสือชุดครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ ผู้เขียนคือรองศาสตราจารย์ ดร.อภิชาแดงจำรูญค่ะ เมื่อเห็นหนังสือที่มีชื่อว่าครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ ก็จะสะดุดตากับคำว่าแรงบันดาลใจนะคะ เป็นคำที่ใช้กันอย่างกว้างขวาง และเป็นคำที่ทุกคนยอมรับว่าสำคัญมาก เนื่องจากแรงบันดาลใจสามารถผลักดันให้บุคคลเผชิญปัญหา และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ต้องการได้ แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ และก็ผู้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นนั้นกลับมีไม่มากนัก หนังสือครูผู้สร้างแรงบันดาลใจชุดนี้ จึงเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญสำหรับครูทุกคนที่มีบทบาทในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน อย่างตัวอย่างที่ได้มาจากหนังสือนะคะ ล้วนเป็นตัวอย่างที่ปฏิบัติจริงในบริบทที่เป็นไทย รวมทั้งได้ผ่านการตรวจสอบทดสอบ และก็กระบวนการวิจัยมาแล้วว่าได้ผลจริง จึงมีความน่าเชื่อถือและยอมรับ จึงนับได้ว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพ และมีความเหมาะสมกับครูไทยและผู้เรียนไทยอย่างยิ่งค่ะ How to Inspire Student เล่ม 3 เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือชุดครูผู้สร้างแรงบันดาลใจ ที่มีเนื้อหาสัมพันธ์กับหนังสือทักษะชีวิตและ How to Inspire Student เล่ม 1 กับ 2 นะคะ ที่ให้ความสำคัญกับการให้ความรู้สึกนำความรู้ค่ะ เป็นการให้ความรักนำความรู้ไปสู่ใจผู้เรียนค่ะ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ผ่านการเรียนรู้รูปแบบ IMT ที่ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนและการสอนทักษะชีวิตผ่านวิชา หนังสือเล่มนี้ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะเพลิดเพลินไปกับความท้าทายในดินแดนมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลกับเหล่าลูกปลาน้อย และครูปลาผู้เฒ่า JC จะนำพาลูกปลาน้อยไปรอดปลอดภัย มีชัยแล้วก็ชนะแต่ละด่านไปได้อย่างไรค่ะสำหรับแรงบันดาลใจในหนังสือเล่มนี้นะคะ คือการที่ได้รับแรงบันดาลใจจากครูผู้สร้างแรงบันดาลใจทางธรรมและทางวิชาชีพครู รวมถึงหลักการ แนวคิด ทฤษฎีต่างๆ ที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึก จิตใจ และคุณค่าความเป็นมนุษย์ของผู้เรียน การสร้างการมีส่วนร่วม บรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก และการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ อีกทั้งประสบการณ์ในอดีตของผู้เขียนนะคะ ที่เป็นพลังในการทำหนังสือเล่มนี้ เพื่อส่งเสริมพลังแห่งการเรียนรู้ ความสุข ความภาคภูมิใจกับผู้เรียน หัวใจสำคัญของการสอนในชั้นเรียนนะคะ คือการที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีปฏิสัมพันธ์ การใช้ศาสตร์การสอนจิตวิทยา ผนวกกับการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องมือหรือช่องทางในการส่งเสริมการเรียนรู้ อีกแรงบันดาลใจที่สำคัญก็คือ ข้อคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิจากหนังสือทักษะชีวิต เนื้อหาของหนังสือเป็นก้าวใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีการสอนของครูไทยในประเทศนะคะ แล้วก็อาจจะพัฒนาการศึกษาของในประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น เพราะหนังสือจะมุ่งเน้นจากตัวตนเป็นหลัก ซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาของมนุษย์ ซึ่งผ่านกระบวนการการเรียนรู้ทั้งวัจนภาษาและอวัจนภาษา ยิ่งนำไปใช้ในช่วงวัยที่ตั้งแต่เด็กนะคะ ก็จะทำให้เด็กนะคะได้รับการพัฒนาด้าน Affective Education ตั้งแต่วัยเด็กนะคะ และจะนำไปสู่การเป็นคนที่เติมเต็มในตนเองจากข้อคิดและความคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิข้างต้น เป็นแรงบันดาลใจสู่การสร้างสรรค์หนังสือเล่มนี้ถึงเล่ม 1 ถึงเล่มที่ 5 ค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจสุดท้าย คือการนำหลักการ แนวคิด ทฤษฎี How to ที่เป็นวิชาการมาสร้างสรรค์ให้เป็นเรื่องราวนะคะ ผู้เขียนได้สร้างสรรค์เรื่องราวผ่านตัวละครหลัก คือครูปาผู้เฒ่า JC เพื่อเป็นตัวแทนหรือเป็นภาพสะท้อนของคุณครู แล้วก็ผู้สอนที่มอบความรักให้กับลูกศิษย์ค่ะ สำหรับตัวละครหลักในเล่มนะคะ คือครูปาผู้เฒ่า JC ตัวแทนในการสะท้อนความคิดความรู้สึกของอาจารย์อย่างที่กล่าวไปข้างต้น และต่อมานะคะ ครูปาผู้เฒ่า JC นะคะ ก็จะมีการสร้างโจทย์หรือที่ท้าทายให้กับนักศึกษาเพื่อสลายอคติและทลายกำแพงในใจของผู้เรียน เพื่อให้เขาเปิดรับข้อคิดเห็นต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นโจทย์ที่เล่าผ่านเรื่องราวสตอรี่ของครูปาผู้เฒ่า JC ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนักศึกษาได้อ่านและตอบโจทย์นั้นดีเกินความคาดหมาย จึงเป็นที่มาของตัวละครหลักในหนังสือเล่มนี้ จากนั้นผู้เขียนก็ได้นำหนังสือนะคะ ไปให้อาจารย์ภายนอกและนักศึกษาได้ทดลองอ่าน ก็ได้รับผลตอบรับว่าอ่านสนุกและเริ่มเรื่องก็ดราม่าเห็นภาพ อ่านแล้วรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้ต่อไปเรื่อยๆ ว่าครูผู้เฒ่า JC จะทำอย่างไรเพื่อช่วยเหลือลูกปลาจากมานูซีค่ะ อีกทั้งช่วยส่งเสริมการอ่านให้ผู้เรียนบางส่วนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ โดยเฉพาะหนังสือวิชาการ โดยนักศึกษาส่วนหนึ่งสะท้อนถึงประสบการณ์ในวัยเด็กนะคะ ที่เรียนในถิ่นทุรกันดาร อีกทั้งบางแห่งขาดแคลนครูและข้อจำกัดอื่นๆ จึงเป็นที่มาของการนำศาสตร์การสอน การบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างสร้างสรรค์ การสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ การสอนทักษะชีวิตนะคะ เป็นการนำความรู้เชิงวิชาการมาบูรณาการสู่การฝึกปฏิบัติจริง และนำวิธีการของผู้สอนและก็ผู้ประสบความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ คือนักศึกษารุ่นพี่นะคะ Best Practice นะคะ มาถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ How to เพื่อเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จให้แก่รุ่นน้องนะคะ ที่สนใจ ในลักษณะของการเล่าเรื่อง ซึ่งทำให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้อย่างมากมายค่ะ สำหรับคำที่ใช้ในการสื่อสารกับผู้เรียนที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นการแปลงจากภาษาที่เป็นทางการนะคะ มาสู่ภาษาที่เข้าใจง่ายกระชับแล้วก็กระชับนะคะ ขออภัยค่ะ ในการอธิบายหรือขยายความในการยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน สื่อสารกันอย่างเป็นกันเองนั่นเองค่ะ ส่วนคำที่ผู้เขียนกล่าวถึงบ่อยๆ ก็คือคำว่า build ในที่นี้นะคะ หมายถึงการเปิดใจผู้เรียนให้เขาพร้อมก่อนที่จะเรียนรู้ค่ะ หรือสื่อสารในประเด็นต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจ ให้เขาเห็นคุณค่าความสำคัญ เกิดแรงจูงใจภายใน แล้วก็แรงบันดาลใจที่จะเรียนรู้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ในคำปรึกษาที่ใช้การบิวด้วยรูปแบบ IMT นะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาดังนี้ค่ะ 1 ขั้นตอนของ IMT นะคะ 1 คือการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้ ผู้สอนนะคะส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความรู้ที่ดี อารมณ์ดี เบิกบาน แจ่มใสนะคะ เกิดความพร้อมที่จะเริ่มเรียนรู้นะคะ จึงจะไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ เป็นการตะล่อมด้วยการตั้งคำถาม ยกตัวอย่าง เชื่อมโยง เปรียบเทียบ ขยายความ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะเห็นคุณค่าความสำคัญของเหตุการณ์ สถานการณ์ประเด็นนั้นๆนะคะ ที่มีต่อตนเอง หรือคุณค่าที่จะเกิดขึ้นทั้งกับตัวเขาในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต รวมถึงการให้กำลังใจ ให้การชื่นชมถึงเอกลักษณ์เฉพาะของผู้เรียน แล้วก็เป็นการที่จะแบบเสริมเซลล์ให้กับตัวนักเรียนเองนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เป็นตัวเองอย่างเข้มแข็ง จากนั้นเชื่อมโยงเข้าสู่ในขั้นตอนที่ 3 ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิม เป็นการเชื่อมประสบการณ์เดิมเพื่อเติมเต็มความภาคภูมิใจนะคะ ให้ลึกซึ้งเข้าไปอีก ด้วยการให้เขานะคะย้อนมองเหตุการณ์ของตัวเองในอดีตนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีเซลล์ที่เข้มแข็ง เห็นคุณค่าในตนเอง แล้วก็รับรู้ว่าเหตุการณ์ที่ตนเองได้เจอมาในอดีตนะคะ เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า ทำให้เขาย้อนกลับมาทำความเข้าใจเรื่องราวในอดีต แล้วก็ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น เพื่อ บางเหตุการณ์นะคะ เป็นเหตุการณ์ในด้านลบนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการคลายปมในอดีตให้กับผู้เรียนด้วยค่ะ และจากนั้นไปสู่ขั้นตอนที่ 4 นะคะ คือร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ เป็นการทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ สถานการณ์ หรือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ณ ปัจจุบัน เป็นการวิเคราะห์สาเหตุเพื่อนำไปสู่วิธีการแก้ปัญหาและโจทย์ที่ท้าทายค่ะ ขั้นตอนที่ 5 คือการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เป็นการต่อยอดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาตนเอง หรือนำไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่นะคะ ขั้นตอนที่ 6 คือการสรุปผลกลั่นองค์ความรู้ คือการสะท้อนความคิดของผู้เรียนนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงยังไง ตั้งแต่เริ่มเรียนจนถึง เรียนจบในบทนั้นๆค่ะ สำหรับเรื่องราวที่ผู้เรียนของผู้เรียนที่ปรากฏในหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับสถาบันใดๆค่ะ ก่อนเข้าสู่ ฉากแรกในหนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อตอนว่าการผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลกับครูปลาผู้เฒ่าเจซีนะคะ ขอแนะนำตัวละครและฉากพร็อพเพิ่มเติมนะคะ คือครูปลาผู้เฒ่าเจซีนะคะ คืออาจารย์ผู้สอน ปลาน้อยนะคะ ก็คือ ลูกปลาต่างๆนะคะ ลูกปลาเจ้าคำถาม แล้วก็ลูกปลาตัวน้อยวัยรุ่นฟันน้ำนมนะคะ ก็คือผู้เรียนวัยประถม ลูกปลาฝึกสอนก็คือนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มานูซีนะคะ คือมนุษย์ และ มหาสมุทรนะคะ คือสถาบันการศึกษา หรรษาสคูลนะคะ ก็คือ มหาวิทยาลัยรามคำแหง และ ฟิตทูบนะคะ แทนคำว่า YouTube ฟิกฟ็อกนะคะ แทนคำว่า TikTok ปรังโฮมนะคะ แทนคำว่าบ้าน Z Gen นะคะ คือรุ่นใหม่นะคะ เทพ MT ก็คือ IMT Model ค่ะ เข้าสู่ตอนที่ 1 นะคะ ดินแดนมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเล การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ในบทนี้นะคะ พูดถึงครูปลาผู้เฒ่าเจซีนะคะ ที่สามารถส่งพลังวิเศษให้ลูกปลาทุกๆตัวนะคะ ด้วยความปรารถนาดี และก็มีอย่างรู้อนาคตนะคะ ที่มีเทพ MT ประจำกาย ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมานะคะ ครูปลาผู้เฒ่านะคะ ได้ใช้พลังวิเศษมากเกินในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ก็คือเจ้ามานูซี สิ่งที่มีชีวิตอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก ต่อมาเจ้ามานูซีนะคะ ได้ส่งไฮเทคที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกปลาในศตวรรษที่ 22 นะคะ โดยทั้งเรือโดรนล่องหนแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นต้นเหตุนะคะที่ทำให้ลูกปลาอ่อนเพลีย แล้วก็มีมรสุมเข้าคลื่นพายุ แล้วก็ไร้แรงต้านทานนะคะ เป็นเช่นนี้นะคะครูปลาผู้เฒ่านะคะ จึงพยายามที่จะช่วยเหล่าลูกปลาต่างๆ แต่ว่าวิธีทลายกำแพงในใจของเหล่าลูกปลานะคะ ไม่ง่ายเลย แม้เหล่าครูปลาผู้เฒ่าจะมีพลังวิเศษนะคะ แต่การทำเช่นนั้นก็จะทำให้ลูกปลาต่างๆในที่นี้หมายถึงว่าครูพยายามที่จะทำให้นักเรียนนะคะเชื่อฟังคุณครูและก็เหมือนเปิดใจยอมรับในสิ่งที่คุณครูสอน แต่ว่าถ้าเกิดครูสอนด้วยการดุด่าหรือใช้อำนาจ ก็จะทำให้เหล่านักเรียนนะคะเกิดบาดแผลในใจ อาจที่จะแบบไม่เปิดรับในการที่จะรับฟังคุณครูมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ดังนั้นนะคะ ความเข้าใจนะคะ คือวิธีลัดในการทลายกำแพงในใจค่ะ ได้ภายในเสี้ยววินาที ครูปลาผู้เฒ่านะคะ นึกย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีต ภาพแห่งความทรงจำมากมายนะคะ จากนั้นเหตุการณ์ในอดีตก็พรั่งพรูสู่ลูกปลาน้อยโยเกิร์ต ย้อนกลับไปเมื่อ100 ปีก่อนเป็นโควิดแพร่ระบาดนะคะ ช่วงแรกนะคะ LINE เป็นแอปพลิเคชันที่เหล่าลูกปลาน้อยมีความพร้อม เพราะสะดวกและประหยัดเหมาะสมมากที่สุดในเทอมแรกนะคะ ลูกปลาสมาชิกในทุกคลาสนะคะ มีความหลากหลายทั้งในช่วงวัยและสายพันธุ์และความสามารถโดยรวมใน 1 วันนะคะ ก็จะมีสมาชิกใหม่ๆเข้ากลุ่มในที่นี้หมายถึงว่าช่วงโควิดระบาดนะคะ ก็ได้มีการใช้ LINE นะคะ แอปพลิเคชัน LINE ในการเรียนการสอนออนไลน์นั่นเองค่ะ แต่ทว่าณคลาสเบาหวิวนะคะ ลูกปลาน้อยจากคลาสเบาหวิวนะคะ ได้ส่งข้อความมานะคะ มาสอบถามว่า ได้ส่งข้อความมาในเมลนะคะว่าครูปาคะคลาสเบาหวิวสอบหรือยัง และครูปาผู้เฒ่านะคะ ก็ได้ตอบกลับไปว่าขอให้ลูกปลาติดต่อครูปา阿拉斯ก้าที่ตามเมลนี้ แล้วก็ติดต่อครูปลาทุกตัวเพื่อฝึกการสื่อสารและการใช้ระดับภาษาให้เหมาะสมกับบุคคลโอกาสและสถานการณ์เพื่อประโยชน์ต่อตัวลูกปลาในอนาคต และจากนั้นนะคะ ครูผู้เฒ่าก็ได้ส่งลิงก์นะคะ วิธีการส่งอีเมลหาอาจารย์ เพราะว่าข้อความที่ ลูกปลาส่งมานะคะ เป็นข้อความที่ สั้นและห้วนนะคะ และไม่มีการแนะนำตัวเอง โดยตัวอย่างการเขียนอีเมลนะคะ ที่อาจารย์ได้ส่งมาให้กับนักศึกษานะคะ ก็คือตัวอย่างคือสวัสดี สวัสดีค่ะ เรียน ชื่ออาจารย์นะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ ชื่อสกุลรหัสนักศึกษา และวิชานะคะ แล้วก็แจ้งว่าจะขอทำอะไร แล้วก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ด้วยทุกครั้ง แล้วก็ต้องมีการลงชื่อ แล้วก็ลงเบอร์ไว้นะคะ เพื่อเป็นการให้อาจารย์นะคะ สามารถติดต่อกลับหานักศึกษาได้ค่ะ หลังจากที่ลูกปลาได้แก้ไขนะคะ ข้อความที่ส่งหาอาจารย์นะคะ ครูปลาผู้เฒ่าก็ได้กล่าวชื่นชม และเสริมเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนอย่างให้เกียรติ เช่น ถ้าเราจะขอให้พี่ปาส่งหนังสือคู่มือให้ เราควรกล่าวทักทายเกริ่นก่อนนะคะ ว่าสวัสดีค่ะพี่ปา พอจะสะดวกไหมคะ พอดีหนูรบกวนพี่ปาเรื่องนึงนะคะ เมื่อพี่ปาตอบคำถามหรือว่าทำอะไรให้เรานะคะ เราก็ควรที่จะกล่าวขอบคุณทุกครั้งค่ะ ต่อมานะคะ เป็นณคลาสโต้คลื่น เป็นการ ที่อาจารย์นะคะ แจ้งให้ลูกปลาหรือเหล่านักศึกษาทั้งหลายนะคะ ส่งไฮไลท์เกรด 17 คลาสนะคะ เพื่อส่งมาให้กับอาจารย์ก่อนที่จะเริ่มเรียนคลาสนี้ แต่ทว่ามีลูกปลาตัวน้อยตัวหนึ่งนะคะ ส่งข้อมูลมาไม่ครบ 2-3 ครั้ง ตาม ความจริงแล้วนะคะ ถ้าลูกปลาใส่ใจมากพอ ก็จะใช้เวลาในการทำและส่งข้อมูลเพียงครั้งเดียว ณ คลาส มนตราวายุ ในคลาสนี้นะคะ ลูกปลาได้เรียนรู้เรื่องทักษะชีวิต การเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น ซึ่ง คลาสนี้นะคะ อาจารย์สอนคำว่า ทำไมถึง ไม่ควรใช้คำว่าทำไม เพราะเหตุอะไรนะคะ ตัวอย่างก็คือมี ลูกปลานะคะ ส่งข้อความมาหา ครูปลาผู้เฒ่า JC นะคะว่า ทำไมผมถึงได้เกรด B บวกในคลาสมนตราวายุครับ ผมอยากทราบข้อผิดพลาด ครูปาผู้เฒ่าก็ได้ ถามกลับไปว่า ถ้าลูกปลารุ่นเหลนถามเราผู้สอนวิชามนตราวายุว่า ทำไมเขาถึงได้เกรด B บวก ลูกปลาจะรู้สึกอย่างไร ลูกปลาก็ตอบกลับมาว่า รู้สึกเหมือนเป็นการคาดคั้น เหมือนไม่ให้เกียรติ ครูปลาผู้เฒ่านะคะ ก็เลยตอบกลับลูกปลาไปว่า และควรที่จะถามอย่างไร เหมือนเป็นการให้ลูกปลานะคะ ได้แก้ไขข้อความค่ะ ลูกปลาก็เลยแก้ไขข้อความมาว่า รบกวนสอบถามครับ ครูปลาผู้เฒ่า JC ผมอยากจะทราบถึงข้อผิดพลาดในการทำข้อสอบของผมครับ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในการตอบคำถามในคลาสต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ ครูปาผู้เฒ่าก็ส่งข้อความกลับมาอีกว่า วิเคราะห์คำตอบ B ส่วนที่ได้เกรด B บวก เนื่องจากลูกปลาส่งงานครบและมีส่วนร่วมทุกกิจกรรม และ เหมือนให้ข้อคิดนะคะว่าการที่จะใช้คำว่าอยากทราบ อยากจะทราบนะคะ ให้เปลี่ยนมาใช้คำว่าขอทราบแทนนะคะ เพื่อให้เป็นคำที่ดูสุภาพมากยิ่งขึ้น นะคะ ผสานกาย สายนาทีนะคะ น้องปาไลน์ได้ไลน์หาพี่ปาหมิวว่า สวัสดีค่ะพี่ปาหมิว พี่ปาหมิวติดต่อครูปาผู้เฒ่าได้ไหมคะ พอดีเมื่อวานจะเข้าไปส่งงานในหรรษาคลาสรูม แต่ไม่มีวิชานี้อยู่ ทั้งๆที่เคยเข้าร่วมแล้ว แต่วันนี้หายไปเฉยเลยค่ะ และติดต่อครูปาผู้เฒ่าไม่ได้ ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับเลย ทำให้ส่งงานไม่ได้ ถ้าพี่ปามิวติดต่อครูปาผู้เฒ่าอยู่ รบกวนฝาก พี่ปาช่วยเรียนครูปาผู้เฒ่าให้ด้วยนะคะ ครูปาผู้เฒ่านะคะ ก็ได้ ตอบกลับ พี่ปามิวนะคะ ให้ไปฝากแจ้งลูกปลาตัวนี้นะคะว่าก่อนหน้านี้ครูปาแจ้งน้องปลาหลายรอบ แต่ไม่มีการตอบกลับใดๆ ดังนั้นขอให้น้องปลามีความเห็นอกและเห็นใจให้เกียรติผู้อื่น ครูปาอัปเดตทุกอย่างให้วันละหลายรอบต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ครูปาผู้เฒ่าไม่ได้อยู่หน้าจอตลอดเวลา จึงไม่สามารถทำตามความต้องการของทุกคนได้ เหตุใดผ่านมาเดือนกว่าจึงค่อยส่งข้อมูลมา และผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงถึงเร่งรัดให้ได้ดั่งใจ ถ้าเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับบุคคลและสถานการณ์จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์มากๆ จากนั้นนะคะก็ลงท้ายด้วยคำว่าความภาคเพียรพยายามที่มีหากใช้ให้ถูกทางจะเกิดคุณค่ากับตนเองนับอนันต์ ต่อมาในคลาสนวัตกรรมหรรษาค่ะ ในคลาสนี้นะคะ บรรยากาศการเรียนรู้เต็มไปด้วยความสนุกแล้วก็เป็นกันเอง ลูกปลาส่วนใหญ่น่ารัก อาจมีบ้างที่ลูกปลาปักเป้าพองตัว ให้ลอยฟุ้งฟิ้ง โดยในคลาสนี้มีการนัดเรียนรู้ออนไลน์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันที่หลากหลาย ซึ่งครั้งหน้าเป็นการพบกันผ่าน Facebook และ มีลูกปลานะคะ ส่งข้อความมาบอกนะคะว่าฝากบอกครูปลาผู้เฒ่าด้วยนะว่าเราไม่สะดวกใช้ Facebook ครูปลาผู้เฒ่านะคะ ก็เลยตอบกลับไปหาลูกปลาตัวนี้ว่า 1. มารยาทเบื้องต้นควรใช้คำว่าเรียนครูปาแทนคำว่าฝากมาบอกค่ะ 2. การฝากข้อความควรใช้ระดับภาษาให้เหมาะสม เช่น ฝากเรียนครูปา ขออนุญาตเรียนครูปา 3. ลูกปลาในศตวรรษที่ 22 นะคะ ควรเปิดใจและเปิดรับการใช้แอปพลิเคชันพื้นฐาน ต่อมานะคะในคลาส Active Learning นะคะ ลูกปลาส่งข้อความมาว่าฝากแจ้งครูปลาผู้เฒ่าด้วยนะว่าวันนี้เราไม่สะดวกเข้าเรียน ครูปลาผู้เฒ่าก็เลยตอบกลับไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสื่อสารกับผู้บริหารว่าฝากบอกผอ.ด้วยนะว่าวันนี้เราไม่สะดวกไปฝึกสอน ถ้าลูกปลาเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมกับครูปลาทุกตัวได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ในอนาคตก็จะสามารถเลือกใช้ถ้อยคำและระดับภาษาให้เหมาะสมกับบุคคลแล้วก็โอกาสสถานการณ์ได้อย่างคุ้นเคยค่ะ คลาส Practicum นะคะสำหรับการฝึกสอนของลูกปลา ลูกปลาโทรมาแจ้งว่าจะไปรายงานตัวที่ฟิสคูลตอน 7:30 ครูปลาผู้เฒ่าตอบรับว่าจะไปส่งตัวให้ผ่านไป2วันแล้ว ตัวแทนลูกปลาได้ส่งข้อความมาในไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะครูปลาผู้เฒ่า JC พรุ่งนี้ที่ครูปลาจะไปส่งพวกหนูตอน 7 โมง พี่ลูกปลาฝึกสอน2เขาบอกกับท่านผอ.ว่าสะดวกตอน 10:30 ค่ะ ถ้าครูปลาผู้เฒ่ามา 7 โมงเกรงว่าครูปลาผู้เฒ่าจะรอนานค่ะ จากนั้นนะคะครูปลาผู้เฒ่าก็เห็นแล้วว่าข้อความนี้นะคะใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมจึงบอกให้ลูกปลานะคะลองปรับภาษา ลูกปลาก็ได้ปรับภาษามาว่าสวัสดีค่ะครูปลาผู้เฒ่า หนูขอโทษที่รบกวนครูปานะคะ เรื่องการไปรายงานตัวที่หนูได้แจ้งครูปาผู้เฒ่าไปตอนแรกเป็นเวลา 7:30 พอดีพี่ปาฝึกสอน2เขาถามท่านรองแล้วทางฟิสคูลสะดวกเป็นเวลา 10:30 ครูปาผู้เฒ่าพอจะสะดวกไหมคะ ขอบคุณค่ะ จากนั้นนะคะครูปาก็ได้โทรชื่นชมลูกปลานะคะ และถามถึงความแตกต่างระหว่างข้อความก่อนหน้านี้และข้อความปัจจุบัน ลูกปลาก็ตอบกลับมาว่าข้อความหลังนั้นจะเป็นการสื่อสารที่ให้เกียรติมากกว่าค่ะ ณ คลาส Professional ลูกปลาฝึกสอนนะคะได้พบปัญหาก็คือลูกปลาวัยประถมนะคะเหวี่ยงใส่เพื่อนๆ และเขาก็ได้ใช้วิธีการต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการสอนการดุด่า แต่ก็ไม่เห็นผลเลย จากนั้นนะคะ ครูปานะคะก็ได้บอกวิธีที่จะเปลี่ยนความคิดนะคะ ว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือ การทำให้เขารู้สึกตระหนักรู้และสอนตนเองได้ค่ะ วิธีที่ทำให้ผู้เรียนนะคะรู้สึกแล้วก็ตระหนักรู้ และสอนตนเองได้นั้นนั่นก็คือการใช้วิธีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ด้วยการใช้เรื่องราวที่สัมผัสใจอย่างลึกซึ้ง ผนวกกับการใช้กิจกรรมที่สร้างสรรค์นะคะ ก็จะทำให้ลูกปลาน้อยนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างยั่งยืน มากกว่าการที่เราไปสั่งไปสอนไปดุไปด่าเด็กนะคะ และ หลักการขั้นพื้นฐานสำคัญนะคะ ที่ ลูกปลาตัวเล็กๆ หรือวัยประถมต้องการนะคะ เด็กๆต้องการก็คือความรักความเข้าใจแล้วก็ การยอมรับนั่นเองค่ะ ประเด็นสำคัญในหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ต้องการจะสื่อนะคะ ก็คือ การที่การสอนมารยาทต่างๆนะคะ ที่อาจารย์ให้กับนักศึกษานะคะ มารยาทที่พึงมีต่อผู้อาวุโสหรือคุณครูเป็นสิ่งที่สำคัญ และการมารยาทในการส่งข้อความและใช้คำพูดให้ถูกกาลเทศะทั้งหมดที่อาจารย์อภิชาได้คอยสอนเรามานะคะ ไม่ใช่เพื่อใครค่ะ แต่ก็เพื่อตัวเราเอง อาจารย์รักแล้วก็อยากให้เรานะคะ พัฒนาไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก แล้วก็จึงได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะรักที่ดีไม่ใช่การสปอยค่ะ ผู้สอนนะคะ ได้ใช้วิธีการเปลี่ยนทัศนคติด้านลบกับนักเรียนที่มีต่อผู้สอน โดยการใช้ความรู้สึกนำความรู้นะคะ ใช้ความรักความเอาใจใส่ ให้ผู้เรียนรู้สึกเป็นส่วนสำคัญ และเห็นความสำคัญของตนเองค่ะ ผลที่ตามมานะคะ ก็คือการที่นักเรียนเห็นความสำคัญของการพัฒนาตนเอง ไม่รู้สึกเสียเซลล์นะคะ แต่เป็นการเติมเต็มเซลล์ให้กับตัวเองมากกว่า เพราะอาจารย์ไม่ใช้คำด่า ไม่ใช้คำต่อว่า แต่จะเป็นการทำให้นักศึกษารู้ว่ารักนักศึกษาจริงๆ จึงอยากให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น บอกแล้วก็ตักเตือนกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาและเป็นครูในอนาคตที่ดีต่อไปค่ะ